สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ของเซ็นโกคุมหาศึกซามูไรรวมแผ่นดินครับ โอดะโนบุนากะเข้ายึดอำนาจแต่งตั้งโชกุนในเมืองหลวงเกียวโต โอดะโนบุนากะทดสอบอำนาจโดยการส่งสารเชิญบรรดาไดเมียวต่างๆมาร่วมงานเลี้ยงครับ หากแต่ยังมีไดเมียวและกองกำลังภาคประชาชนที่ยังคงต่อต้าน ตระกูลอาซากุระแสดงออกอย่างชัดเจน โอดะโนบุนากะนำทัพโจมตีตระกูลอาซากุระที่จังหวัดเอจิเซน ฝ่ายโชกุนอาชิกางะโยชิอากิ ซึ่งไม่พอใจกับการที่โอดะโนบุนากะเคลื่อนไหวเช่นนั้น ก็ลอบส่งสารแจ้งตระกูลอาซากุระและอาซาอิ ซึ่งเป็นน้องเขยของโอดะนี่เองครับ ให้ตีกระนาบโอดะจากทั้งสองข้าง พร้อมทั้งบรรดาศัตรูเก่ารวมถึงกลุ่มอิโกอิกิ ซึ่งเข้าร่วมต่อต้านโนบุนากะ ได้ทำให้โอดะโนบุนากะต้องถอยทัพกลับมาอย่างบอบช้ำในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ แต่เพียงเวลาอีกไม่กี่เดือนหลังจากนั้นโอดะโนบุนากะก็ได้เคลื่อนทัพเพื่อแก้แค้นตระกูลอาซากุระและอาซาอิ ก่อเกิดสงครามแห่งอเนงาวะ ศึกนี้เป็นศึกที่โอดะโนบุนากะได้ร่วมกับทัพพันธมิตรในแคว้นบริวารอย่างเช่นโทคุกาวะอิเอยาสึได้เคลื่อนทัพเข้าล้อมปราสาทโอดานิและโยโกยาม่าทำให้ต้องปะทะกับกองกำลังพันธมิตรอย่างอาซาอิและอาซากุระเข้าอย่างจังครับที่ลำน้ำอเนงาวะซึ่งเป็นช่วงที่แม่น้ำอยู่ในสภาพที่ตื้นเขิน สามารถสู้รบกันได้อย่างสวยงามครับ ถ้าเป็นฉากก็คงเป็นฉากที่เท่ไม่เบากับหนังสงคราม บริเวณต้นน้ำเป็นที่ที่ตั้งทัพของโอดะปะทะกับอาซาอิน้องเขย ในขณะที่ทางตะวันตกเป็นสนามรบของโทคุงาวะอิเอยาสึกับตระกูลอาซากุระ เสียงกลองได้ดังขึ้นในเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เปิดศึกมาดูเหมือนฝ่ายทางโอดะจะไม่น่าเป็นห่วงเท่าใดครับ เมื่อทัพหน้าถูกนำโดยฮิเดโยชิและบรรดาขุนศึกชั้นนำที่ชาญศึก ทั้งฝ่ายโทคุกาวะอิเอยาสึนั้นดูเหมือนจะเสียท่าให้กับตระกูลอาซากุระในช่วงต้น แต่สถานการณ์ได้สร้างวีรบุรุษขึ้นมาครับ ฮอนดะทาดาคัตสึนายทหารของโทคุกาวะอิเอยาสึควบม้าลุยเดี่ยวต้านศึกปะทะกับแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามชัยชนะของเขาได้ปลุกระดมขวัญกำลังใจให้กับทหารที่กำลังจะถอดใจละทำให้โมเมนตัมกลับมาเป็นฝ่ายของโทคุกาวะอิเอยาสึอีกครั้งหนึ่งครับ ทัพอาซากุระต้องถอยทัพขึ้นเหนือทางด้านอิเอยาสึนั้นสั่งไล่ล่าจนสามารถสังหารแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามได้หลายคน โทคุกาวะอิเอยาสึจึงสั่งถอนทัพกำลังที่กำลังล้อมปราสาทโยโกยาม่าเนี่ยเข้ามารวมเป็นทัพใหญ่แล้วก็มุ่งหน้าไปยังฝั่งต้นน้ำครับ อันเป็นสถานที่ห้ำหั่นกันระหว่างโอดะและอาซาอิ การมาของทัพโทคุกาวะอิเอยาสึนั้นทำให้ปีกขวาของ อาซาอิระส่ำระสายลงครับเป็นที่แน่นอนแล้วว่าหากโทคุกาวะปรากฏตัวตรงนี้ตระกูลอาซากุระคงต้องพ่ายแพ้ไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยครับอาซาอิจึงต้องถอยทัพกลับไปนับเป็นการเอาคืนอย่างสาสมครับนำไปสู่การล้างทั้งสองตระกูลในเวลาหลังจากนี้อีกเพียงไม่กี่ปีซึ่งจะกล่าวถึงอีกสักครู่หนึ่งหลังจากศึกดังกล่าวเพิ่งจบลงโอดะได้เดินหน้าต่อไปหันคมดาบไปยังกลุ่มพระและก็ผู้ต่อต้านอิโกอิกิครับที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพโอดะทั้งด้านยุทธวิธีและแนวคิดที่ปลุกระดมคนขึ้นมาต่อต้านส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญนอกจากพระนักรบเหล่านี้จะต่อต้านการกดขี่ข่มเหงของพวกศักดินาแล้วเนี่ยยังถือว่าโอดะโนบุนากะเนี่ยเป็นมารศาสนาตัวยงเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าหลังจากที่โอดะเปิดเมืองท่าที่ซาไกและได้ให้อิสระกับชาวตะวันตกเข้ามานำศาสนาอื่นมาเผยแผ่ทำให้กลุ่มศาสนาพุทธไม่พอใจโอดะเข้าไปอีกครับและการเปิดการค้าเสรีนั้นไม่เพียงแต่จะไปปะทะกับพระและศาสนามันยังไปขัดคอกับเหล่าซามูไรและพวกหัวอนุรักษ์นิยมอีกมากเช่นกันอย่างเช่นการผูกขาดการนำเข้าปืนคาบศิลาอาวุธเด็ดของเขาเองดังนั้นเขาแทบจะรู้หมดครับว่ากองกำลังไหนเนี่ยมีปืนอยู่ในมือเท่าไหร่ Database ถูกเขาเก็บไว้หมดครับไม่ว่าจะเป็นการแอบซื้อขายกันในตลาดมืดก็ตามทีมีการผูกขาดการค้าใบชาซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปะชั้นสูงของชนชั้นสูงที่นิยมกันนำมาซึ่งความมั่งคั่งของโอดะอย่างมากครับและเกร็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้ามาของลูกโลกจำลองซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเกาะญี่ปุ่นที่พวกเขาแย่งชิงกันนั้นเนี่ยมันช่างน้อยนิดเหลือเกินครับเมื่อไปเทียบกับโลกที่อยู่ภายนอกทำให้ซามูไรต่างๆไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าใดนะครับแต่โอดะก็กลับมองต่างครับว่าเมื่อเขาสามารถพิชิตเกาะนี้ได้ต่อไปก็คงต้องเป็นแผ่นดินใหญ่สักทีหนึ่งและว่ากันว่าโอดะโนบุนากะนั้นเป็นคนแรกๆครับที่ยอมรับว่าจริงๆแล้วโลกไม่ได้แบนโลกนั้นกลมครับแต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมหาที่อ้างอิงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันน่าจะลูกโลกเนี่ยมันน่าจะเข้ามาหลังจากยุคนี้มากกว่าคือมีหนังสือที่อ่านเจอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการระบุแหล่งอ้างอิงที่มาของข้อมูลนี้ระบุแค่เพียงว่าเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เพียงเท่านั้นครับแต่ก็ต้องนำมาเล่าให้ฟังครับเพราะว่ามันเข้ากับ character ของโอดะโนบุนากะซึ่งต่อจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความเด่นชัดขึ้นในภาพลักษณ์ของผู้นำที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าไดเมียวคนอื่นๆในแผ่นดินญี่ปุ่นขณะนั้นครับ เป้าหมายต่อไปของโอดะก็คือการนำกำลังเข้าตีวัดและก็อาณาบริเวณโดยรอบซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้ที่ต่อต้านที่ที่เป็นศูนย์บัญชาการที่สำคัญที่มีอยู่หลายแห่งของพระเหล่านี้ครับศึกต่อไป หลังจากนี้หลายๆศึกเนี่ยจึงเป็นที่มาของฉายาที่โอดะได้รับในเวลาต่อมาว่าเป็นจอมมารกับการปราบปรามสามสำนักสำคัญของอิโกอิกิซึ่งก็เคยกล่าวถึงที่มาที่ไปว่ากลุ่มนี้มาจากทั้งพระชาวนาซามูไรโรนินพ่อค้าขุนนางท้องถิ่นและก็บรรดาผู้ที่เจ็บแค้นจากการกดขี่ข่มเหงต่างๆโดยมีสามสำนักสำคัญเป็นฐานบัญชาการนั่นก็ได้แก่วัดเอ็นเรคุจิบนเขาฮิเอะมีนากาชิมะในจังหวัดโอวาริบ้านเกิดของโอดะโนบุนากะแล้วก็อิชิยามะฮองกันจิในโอซาก้าปัจจุบันเรียกได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยถนนทุกสายที่มุ่งหน้าตะวันออกสู่โตเกียวเนี่ยจะต้องผ่านที่มั่นและอาณาเขตของพวกอิโกอิกิเลยทีเดียวครับแสดงให้เห็นว่าแนวคิดต่อต้านโอดะนั้นมากขึ้นแล้วก็อยู่ใกล้ๆโอดะโนบุนากะนี่เองถ้าพูดกันตรงๆการเคลื่อนทัพไปปราบอิโกอิกิเนี่ยก็คือการไปฆ่าพระแม้ว่าพระนักรบเหล่านี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกองกำลังดังกล่าวก็ตามแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าขุนศึกหรือว่าทหารเลวในกองทัพของโนบุนากะเนี่ยต่างก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วครับมันก็ต้องมีความคัดค้านในใจเป็นธรรมดาแต่เหตุผลที่โอดะได้แถลงต่อผู้ใต้บังคับบัญชาจนเถียงไม่ขึ้นนอกจากว่าพระเหล่านี้จะมาขัดขวางทางที่เขาจะรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งแล้วก็ตามเนี่ยก็ต้องใช้ความเชื่อเข้ามากล่าวต่อผู้ใต้บังคับบัญชาครับนั่นก็คือโอดะบอกว่าลองคิดดูให้ดีพระเหล่านี้เนี่ยได้ละกิจของสงฆ์มาฝักใฝ่ทางโลกย่อมเป็นผู้ที่ไม่คู่ควรต่อการกราบไหว้อีกต่อไปเหตุผลดีครับทหารยอมทำตามแม้ว่าจะตะขิดตะขวงใจอยู่บ้างแต่ก็มีหลักการมารองรับในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การที่โอดะโนบุนากะจะไปถึงวัดเอ็นเรคุจิที่ตั้งอยู่บนเขาฮิเอะนั้นเขาจะต้องฟาดฟันทุกอย่างที่ขวางหน้าแม้ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงพลเรือนคนชราเขาก็จะทำครับและพลเมืองเหล่านี้ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่รอบเขาฮิเอะมีคำบรรยายที่น่าสลดใจครับว่าตามไหล่เขาตามรายทางต่างๆเนี่ยได้เปรียบเสมือนโรงฆ่าสัตว์ขนาดใหญ่ที่น่าสยดสยองจนไม่สามารถที่จะทนดูต่อไปได้ไม่เพียงแต่สังหารพระนักรบครับแต่ยังรวมไปถึงทุกชีวิตบนเขารายรอบฮิเอะแห่งนี้ สองหมื่น กว่าชีวิตครับได้มอดไหม้ลงในกองเพลิงแม้หลายเอกสารจะระบุจำนวนผู้ตายไม่ตรงกันก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ตรงกันก็คือว่าทุกชีวิตและสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนถูกเผาลงในศึกนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันเป็นคำสั่งของโอดะโนบุนากะโดยตรง นี่จึงเป็นก้าวแรกของฉายาจอมมารโอดะที่ทั้งแผ่นดินได้ขนานนามให้กับเขาและมันก็มากพอครับที่จะปลุกให้ไดเมียวและซามูไรที่ศรัทธาในพุทธศาสนานั้นเริ่มที่จะคิดต่อต้านโอดะขึ้นมาหลายต่อหลายคนไม่เว้นแม้แต่ซามูไรในสังกัดของเขาเองซึ่งจะส่งผลอย่างมากครับต่อชีวิตของเขาหลังจากนี้ ไม่นานครับต่อมาโอดะโนบุนากะก็เข้าล้อมนากาชิมะซึ่งก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมันอยู่ในจังหวัดโอวาริบ้านเกิดของเขานั่นเองใช้เวลานานถึงสี่ปีกับการล้อมแล้วก็โจมตีอยู่ถึงสามครั้งเหตุผลที่ต้องล้อมสามครั้งก็ง่ายๆก็คือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนั้นล้มเหลวครับโจมตีไม่สำเร็จครับเมื่อถูกต้อนรับอย่างดีจากกับดักที่สร้างขึ้นจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป้อมค่ายที่สร้างโดยมือมนุษย์ก็ตามหรือว่าพื้นที่ที่เป็นดินโคลนที่ทหารโดยเฉพาะทหารม้าเนี่ยไม่สะดวกในการเข้าโจมตีเขื่อนน้ำธรรมชาติที่คอยป้องกันอยู่โดยเฉพาะการโจมตีครั้งที่สองครับที่ถูกเล่นงานโดยภัยธรรมชาติอีกเช่นกันโอดะเองยังเกือบเอาตัวไม่รอดครับเมื่อระหว่างการปิดล้อมได้เกิดพายุฝนหนักทำให้ปืนไฟซึ่งเป็นหนึ่งในแสนยานุภาพสำคัญของทัพโอดะในหลายๆศึกรวมถึงศึกตีเขาฮิเอะที่ผ่านมาปืนไฟกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขากลับใช้การไม่ได้ครับในขณะที่ของฝ่ายพระนักรบนั้นกลับเลือกเวลาที่ฝนตกได้อย่างไม่เกรงกลัวข้อจำกัดดังกล่าวโดยยิงจากใต้หลังคาครับเพราะว่าปืนไฟของหลวงพี่นั้นทำงานได้อย่างปกติดีจึงทำให้โอดะต้องพ่ายแพ้ยับเยินครับเป็นอีกหนึ่งในความยับที่โอดะนั้นได้รับจากการพ่ายศึกแทบเอาชีวิตไม่รอดเช่นกันระหว่างนั้นฝ่ายของพระอิโกเนี่ยก็ได้แก้เผ็ดโอดะโดยการขอความช่วยเหลือจากตระกูลทาเคดะซึ่งแม้ว่าทาเคดะซึ่งอยู่ทางตะวันออกหรือว่าทางเหนือเนี่ยยังคงผูกมิตรกับโอดะอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าทาเคดะชินเงนผู้นำตระกูลซึ่งเป็นนักรบที่เข้มแข็งมากในขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างมากเป็นทุนเดิมก็ไม่อาจจะทนกับการกระทำของโอดะได้เช่นกันครับทาเคดะจึงเริ่มที่จะขยับเข้าทำร้ายโอดะบ้างแต่อย่างไรก็ตามครับโอดะก็ได้แก้ไขด้วยหลายวิธีการทั้งการเมืองการสงครามรายละเอียดการรบกับทาเคดะหนึ่งในตระกูลไดเมียวที่เข้มแข็งที่สุดเนี่ยเป็นศึกที่ดุเดือดมากนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจจะนำมาเล่าในตอนหน้าเอาเป็นว่าในขณะนี้นี่มันผ่านพ้นไปด้วยดีณเวลานี้ครับศึกตอนนี้ของโอดะมันรุมเร้าเหลือเกินครับเพราะว่าขณะที่กำลังต่อสู้กับพระอยู่เนี่ยก็มีพวกทาเคดะไหนจะโชกุนที่ตนเองแต่งตั้งขึ้นมาไหนจะตระกูลอาซากุระและก็อาซาอิที่เพิ่งจะแพ้กลับไปในศึกที่กล่าวในต้นเรื่องเนี่ยก็ยังไม่อยู่เงียบๆครับสองตระกูลนี้ก็ยังแอบส่งเสริมอิโกอิกิอยู่เบื้องหลังโอดะจึงเริ่มที่จะสะสางต้นตอของปัญหานั่นคือการปลดโชกุนอาชิคงะโยชิอากิและก็นรเทศออกไปโดยที่ไม่ได้แต่งตั้งใครเป็นโชกุนต่อครับรวมอำนาจไว้ที่ตนคนเดียวสิ้นสุดช่วงเวลาของโชกุนอาชิคงะกว่าสองร้อยปีในปี หนึ่งพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีโอดะเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจทางภาคกลางของญี่ปุ่นขณะนี้เป็นของโอดะไปซะแล้วครับแล้วต่อด้วยการเดินทัพไปบุกเอจิเซนที่อยู่ของตระกูลอาซากุระทำให้ตระกูลอาซากุระเนี่ยแตกคอกันเองครับอาซากุระโยชิคาเงะผู้นำตระกูลคว้านท้องตนเองและบรรดาญาติๆก็นำตระกูลมาสยบต่อโอดะโอดะโนบุนากะเข้าครองเอจิเซนได้สำเร็จครับแล้วก็เดินทัพต่อไปตีน้องเขยที่ปราสาทโอดานิในจังหวัดโอมิใกล้ๆกันการปิดล้อมเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ไม่เกินความสามารถของโทโยโทมิฮิเดโยชิคนเดิมครับสามารถที่จะทำให้อาซาอินางามาสะน้องเขยของโอดะโนบุนากะต้องส่งภรรยาซึ่งเป็นน้องสาวของโนบุนากะนี่นะครับออกมาพร้อมกับบุตรแล้วตนเองก็คว้านท้องตายไปอย่างสมเกียรติส่วนน้องสาวนั้นต่อมาเรียกได้ว่าไม่มองหน้าพี่ชายของตนอีกเลยครับโนบุนากะจึงส่งมอบน้องสาวนั้นให้เป็นภรรยาของชิบะตะคัตสึอิเอะครับขุนพลสำคัญคู่ใจก็นับว่าเป็นการสยบสองตระกูลในเวลาอันรวดเร็วพร้อมที่จะกลับมาโฟกัสกับอิโกอิกิกันอีกรอบโนบุนากะเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยวางจากความแค้นครับปีต่อมาในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โอดะโนบุนากะกลับมาที่นากาชิมะพร้อมกับทัพที่มากกว่าเดิมเข้าล้อมปิดเส้นทางทั้งทางบกบล็อกเส้นทางทางเรือตัดขาดการติดต่อจากโลกภายนอกจนทัพอิโกอิกินั้นเริ่มจะประสบกับภาวะอดอยากครับเกิดการกวาดล้างที่อาจจะใช้คำว่าสังหารหมู่อีกครั้งก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่รอดชีวิตออกมาได้เรียกได้ว่าหมดจดเช่นกันต่อมาก็คือการโจมตีศูนย์บัญชาการที่สำคัญอย่างอิชิยามะฮองกันจิจริงๆแล้วศึกที่ฮองกันจิเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะครับกล่าวคือมันเกิดขึ้นในปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นปีที่โนบุนากะนั้นโจมตีเอจิเซนของอาซากุระแต่ที่ยกมาเล่าท้ายสุดเนี่ยเพราะว่ามันลากยาวมาเป็นเวลาสิบปีครับก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ รวมสิบปีด้วยกันดูตามไทม์ไลน์ที่ขึ้นมานี้นะครับช่วงระหว่างสิบปีนี้มีเรื่องราวที่แทรกมาหลายศึกที่โอดะต้องแวะไปทำเช่นกันแต่ถ้าจะให้เล่าแวะไปแวะมาก็จะลืมกันไปหมดเอาเป็นว่าจะขอรวมศึกสิบปีกับฮองกันจิศูนย์บัญชาการใหญ่ของอิโกอิกิในครั้งเดียวดังนั้นหากหลังจากนี้ได้กล่าวถึงศึกไหนแล้วก็มีการพูดถึงพระนักรบเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเพราะว่านั่นยังอยู่ในห้วงเวลาสิบปีที่โอดะพยายามที่จะกำจัดพระออกจากชีวิตนะครับรู้สึกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่โอดะโนบุนากะนั้นรับศึกหลายด้านครับและแต่ละศึกนั้นไม่ได้โจมตีหรือว่ารบกันครั้งเดียวบางศึกล้อมตีสามครั้งและก็ยังแวะไปรบกับทาเคดะบางที่ก็คืออย่างวัดฮองกันจิเนี่ยล้อมสิบปีจึงพยายามที่จะย่อยให้เคลียร์ไปทีละเรื่องครับอิชิยามะฮองกันจิเป็นศูนย์บัญชาการสำคัญของคณะอิโกอิกิครับก็เป็นเหมือนอย่างศูนย์บัญชาการอื่นๆเช่นกันครับที่โนบุนากะได้โจมตีก็คือมีวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางและก็รายรอบโดย พื้นที่อยู่อาศัยของพวกอิกิการจะตีฝ่าเข้าไปก็ต้องทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเช่นกันสถานที่แห่งนี้ในปัจจุบันก็ตั้งอยู่ในจังหวัดโอซาก้าใกล้กับเมืองหลวงขณะนั้นนิดเดียวเท่านั้นการล้อมวัดฮองกันจิจึงเกิดขึ้นก่อนการปิดล้อมนากาชิมะจังหวัดโอวาริที่ได้เล่ามาแล้วข้างต้นหนึ่งปีแต่ศึกนากาชิมะนั้นได้สิ้นสุดลงก่อนก็คือในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ส่วนที่วัดฮองกันจินั้นได้ดำเนินไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อย่างที่กล่าวมาครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนที่โอดะจะเดินทางไปกำจัดหลวงพี่ในจังหวัดบ้านเกิดตนเองนั้นเขาได้แบ่งกำลังครับกว่า สามหมื่น นายไปล้อมอิชิยามะฮองกันจิแต่ทางอิโกอิกินั้นไม่รออยู่ในที่ตั้งเขาได้ส่งกองกำลังออกมาลอบปล้นค่ายจนทัพของโอดะนั้นระส่ำระสายและได้รับการต้อนรับจากพลปืนที่ตั้งอยู่ในที่ซุ่มแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าจึงรุกคืบไม่ได้ครับตั้งมั่นรอทัพหนุนจากโนบุนากะอย่างที่บอกไปครับหลังจากที่โอดะโนบุนากะนั้นเอาชนะที่นากาชิมะในจังหวัดโอวาริมาแล้วก็ได้เดินทางส่งทัพหนุนมาปิดล้อมอิชิยามะฮองกันจิโดยใช้แผนการเดิมคือการปิดล้อมให้สิ้นเสบียงเพราะหากบุ่มบ่ามเข้าไปก็อาจจะถูกสอยปลายคางออกมาอีกทีแต่การปิดล้อมครั้งนี้ไม่ได้เหมือนอย่างที่โอวาริซึ่งเป็นพื้นที่ปิดวัดฮองกันจิและดินแดนที่มีอิทธิพลนั้นได้ตั้งอยู่ริมอ่าวโอซาก้าและอ่าวนั้นได้ถูกดูแลโดยตระกูลที่มีความสามารถทางกองทัพเรืออันดับหนึ่งของญี่ปุ่นและเป็นศัตรูกับโอดะด้วยนั่นก็คือตระกูลโมริครับโมริเข้าเป็นพันธมิตรกับอิโกอิกิเป็นการตอบโต้เชิงกลยุทธ์ต่อภัยคุกคามที่เกิดจากความทะเยอทะยานและการขยายอำนาจของโอดะโนบุนากะเรื่องของศาสนาตลอดจนเส้นทางทางการค้าแล้วก็ที่สำคัญคือทางทำมาหากินของตระกูลโมริเนี่ยคือพื้นที่ด้านในของเกาะญี่ปุ่นอ่าวแห่งนี้ครับหากอำนาจของโอดะมาถึงก็คงต้องจบกันการที่โอดะได้เมืองซาไกไปก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือการที่โอดะเนี่ยได้เปิดเสรีจนเกิดความรุ่งเรืองมันก็เกิดความการขัดผลประโยชน์กับโมริอย่างมากพออยู่แล้วครับเขาจึงเข้าร่วมกับกระแสสังคมต่อต้านโอดะโนบุนากะในครั้งนี้การปิดล้อมทางบกของโนบุนากะจึงไม่เพียงพอที่จะทำให้หลวงพี่ต้องอดฉันข้าวเลยสักมื้อเดียวครับเมื่อยังมีการสนับสนุนอาหารซีฟู้ดจากโมริเข้ามาทางอ่าวโอซาก้าและกองกำลังที่ส่งเข้ามาช่วยเหลือต่อต้านอยู่เนืองๆถ้าดูตามที่ตั้งแล้วเนี่ยโมรินี่ถือว่าน่ารำคาญมากครับเพราะว่าโมริเองเป็นตระกูลที่ชำนาญทางเรือที่สุดในขณะนั้นครั้นโอดะจะรบด้วยเรือก็ไม่ถนัดไม่มีความชำนาญซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยพยายามนะครับคือเคยพยายามแล้วเนี่ยแต่ว่ากองทัพเรือของโอดะก็ต้องพ่ายแพ้ต่อโมริยับเยินไปครั้งหนึ่งละแต่ครั้นจะเดินทางไปทางบกก็ต้องผ่านเส้นทางอีกหลายจังหวัดมันจึงทำให้โอดะต้องปวดหัวมากจากการคอยช่วยเหลือของพวกโมริต่ออิโกอิกิในอ่าวโอซาก้าดังนั้นแผนการจึง ต้องใช้วิธีการอื่นนั่นก็คือการปิดล้อมอย่างอดทนการตัดความสัมพันธ์ทางการทูตไม่ให้มีการส่งความช่วยเหลือเข้าไปแล้วก็การพัฒนาอาวุธแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากผ่านเวลาไประยะหนึ่งการขอความช่วยเหลือหรือว่ายืนอยู่บนลำแข้งของผู้อื่นไปมันก็อาจจะไม่ยั่งยืนหลวงพ่อโคสะครับเจ้าอาวาสวัดฮองกันจิจึงเริ่มที่จะขอความช่วยเหลือจากตระกูลอย่างทาเคดะและก็อุเอซึงิซึ่งรวมถึงกองกำลังอิกิครับซึ่งกระจายอยู่โดยทั่วไปฝ่ายอดีตโชกุนอาชิกางะโยชิอากิที่ถูกนรเทศออกไปเนี่ยก็ยังพยายามอยู่เช่นกันครับที่จะต่อต้านโอดะโนบุนากะมาโดยตลอดก็ได้ส่งกองกำลังของตนเองเนี่ยเข้าช่วยหลวงพ่อเช่นกันครับพร้อมทั้งส่งหนังสือไปยังโมริว่าให้ช่วยเหลืออิโกอิกิต่อไปครั้งหนึ่งทัพของโอดะได้เข้าโจมตีปราสาทโดยรอบของอิโกอิกิแต่ก็ได้รับการป้องกันโดยกองกำลัง หนึ่งหมื่นห้าพัน นายจนต้องถอยกลับไปอีกครั้งข่าวการพ่ายศึกได้ส่งไปถึงโอดะโนบุนากะทำให้เขาต้องนำทัพมาเองครับจากเกียวโตและสามารถรุกคืบเอาชนะป้อมปราการรอบนอกเข้าไปได้แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนที่ขาและก็ต้องเสียขุนพลไปบ้างแต่ชัยชนะของโอดะโนบุนากะผู้ซึ่งเป็นเจ้านายแล้วก็นำทัพมาเองเนี่ยได้เป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้กับเหล่าทหารที่ได้ล้อมสถานที่แห่งนี้กว่าหกปีเข้าให้แล้วเป็นกำลังใจที่ดีครับหลังจากนั้นการต่อสู้และปิดล้อมได้ดำเนินไปอีกสี่ปีความอดอยากและความพ่ายแพ้ของฝ่ายอิโกอิกิก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆครับอันมาจากแผนการล้อมของโอดะที่แกล้งตรึงพื้นที่หน้าศึกแต่ในขณะเดียวกันหลังบ้านเนี่ยเขาได้ต่อเรือรบหุ้มเกราะขนาดใหญ่ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาได้เปิดรับวิทยาการจากฝั่งตะวันตก พัฒนาอาวุธหลักที่โมริเนี่ยภูมิใจนักภูมิใจหนาเตรียมทำสงครามกับตระกูลโมริครับจึงได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องทางน้ำในขณะนั้นในที่สุดโอดะโนบุนากะก็สามารถเอาชนะกองเรือของโมริซึ่งมีจำนวนมากกว่าด้วยคุณภาพเรือที่ดีกว่านั่นเองการตัดเส้นทางเสบียงสำคัญของอิโกอิกิไปได้ด้วยการชนะกองเรือนั้นซ้ำกองกำลังอย่างไซกะครับซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่มีความสัมพันธ์มีความชำนาญในการใช้ปืนก็ถอนตัวออกจากอิโกอิกิมายอมจำนนต่อโอดะนำไปสู่การโดดเดี่ยวของพระอิโกและยอมจำนนของสังฆราชโคสะในที่สุดครับนี่ก็เป็นถือว่าการปิดล้อมที่ยาวนานถึงสิบปีและอาจจะนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำครับการรบอันยาวนานกับอิโกอิกินั้นอาจจะสรุปถึงที่มาแห่งชัยชนะของโอดะได้ว่าเขาได้ใช้กองกำลังที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีมีระเบียบวินัยสูงมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพและป้อมปราการทางยุทธศาสตร์ที่ดีการใช้อาวุธปืนของโนบุนากะทำให้เขาได้เปรียบอย่างมากในการรบครับการปิดล้อมปราสาทอิชิยามะฮงกันจิเนี่ยก็มีประสิทธิผลมากขึ้นด้วยการค่อยๆตัดเสบียงแล้วก็การโดดเดี่ยวป้อมปราการออกทีละจุดโนบุนากะค่อยๆทำให้ฝ่ายป้องกันเนี่ยอ่อนแอลงด้วยความอดอยากเมื่อเวลาผ่านไปขวัญกำลังใจของอิโกอิกิก็ลดน้อยลงก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในที่สำคัญก็คือการตัดความช่วยเหลือ และการทูตที่จะมีจากจังหวัดรอบข้างเขาจะไม่สร้างศัตรูเพิ่มขึ้นอีกในขณะนั้นครับแล้วก็ถูกปิดฉากโดยการใช้กองเรือสมัยใหม่ตัดความช่วยเหลือจากตระกูลโมริก่อนที่จะเปิดทางเจรจาให้กับสังฆราชโคสะออกมายอมจำนนในที่สุดครับโอดะได้แสดงให้เห็นทั้งความเกรี้ยวกราดและความสุขุมอดทนรอซึ่งชัยชนะในศึกครั้งนี้เรื่องราวของการกำราบอิโกอิกิจึงเกิดควบคู่กับอีกหลายเหตุการณ์ซึ่งจะนำมาเล่าในตอนต่อไปซึ่งเราจะไปรู้จักกับอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในสามผู้รวมแผ่นดินที่ได้เกริ่นนำไว้ตั้งแต่เริ่มอันประกอบไปด้วยโอดะโนบุนากะโทโยโทมิฮิเดโยชิและคนสุดท้าย โทคุกาวะอิเอยาสึในตอนต่อไปสวัสดีครับ